ขนลุก จ๊ะ อาร์สยาม ปิดการขายพูลวิลล่าที่พัทยาลูกค้าโอนเงินให้ทันที 15 ล้าน หลังถวายของรำที่คำชะโนดมีเรื่องทำให้ขนลุกเลยทีเดียว สำหรับจ๊ะนงผณีมหาดไทย หรือจ๊ะ อาร์สยาม หลังจากที่สร้างพูลวิลล่าหลังงาม ที่พัทยาจังหวัดชลบุรี ซึ่งเจ้าตัวลงทุนเองสร้างเองคุมงานเอง โดยบริษัทสร้างบ้านของตัวเอง เพราะล่าสุดมีลูกค้ารายหนึ่งเห็นพูลวิลล่าแล้วถูกใจอย่างแรง ถึงขั้นโอนเงินให้ทันที 15 ล้านบาท ทั้งที่พูลวิลล่ายังสร้างไม่เสร็จด้วยซ้ำ ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าเพิ่งพาทีมงานไปถวายของและนางรำให้ปู่กับย่าที่คำชะโนด ทั้งที่ไม่ได้บนหรือขอแต่เชื่อว่าปู่กับย่าให้มีเรื่องทำให้ขนลุกเลยทีเดียว สำหรับจ๊ะนงผณีมหาดไทย หรือจ๊ะ อาร์สยาม หลังจากที่สร้างพูลวิลล่าหลังงาม ที่พัทยาจังหวัดชลบุรี ซึ่งเจ้าตัวลงทุนเองสร้างเองคุมงานเอง โดยบริษัทสร้างบ้านของตัวเอง เพราะล่าสุดมีลูกค้ารายหนึ่งเห็นพูลวิลล่าแล้วถูกใจอย่างแรง ถึงขั้นโอนเงินให้ทันที 15 ล้านบาท ทั้งที่พูลวิลล่ายังสร้างไม่เสร็จด้วยซ้ำ ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าเพิ่งพาทีมงานไปถวายของและนางรำให้ปู่กับย่าที่คำชะโนด ทั้งที่ไม่ได้บนหรือขอ